อากาศก็แดดแดดนะฮะมีเมฆเป็น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะ
มีเมฆเป็น บาง
เมื่อนี้วาสนามา
อย่าง
ตามแนวทาง
เป็น มีเมฆเป็นช่วงๆนะฮะเมฆก็งามแห้ง
วัด
ฟ้าเมฆอยู่เลข
ปู่ไชยวาน
นะ
อหย่าง
ตัวเลขอยู่ก้อนเมฆกันแม่นแม่แม่แม่นี่แม่หายนั่น
เออเออ
นั่น เอฟ ซี เห็นบ่ครับท่านผู้ชม หายนี่ หายยังล่ะเนาะแต่ว่างวดนี้เดือนสกาวฟันไปที่ ห้ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
หามาก
ห่วยว่าจะหากับหารถแท้ที่
เออ
เห็นอยู่ทั้งท้องฟ้าก็คือสิฟันหาแล้วตี มาเบิ่งเพิ่นขึ้นกระดาษไหนมาเนาะค่ะเนาะตามมาพร้อมกันเลยนะคะ ปู่อยู่หรือเปล่าปู่อยู่อยู่นะ เออ อ่าตัวเลขเบิ่งตัวเลขกันนั่น
เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขปูขึ้นกระดานเนาะค่ะเนาะ
เอาคือเขากับเดือนสกาวแท้เนาะบาทนี้เนาะ มัก จัดหนักซะบ่ เดี๋ยวเห็นละตัวเลข
คือขาวจังสี่บาดนี้กล้อง เอาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้วาสนา กะเพิ่งเริ่มทำงานเนาะค่ะเสียงกะ ยังมืบมืบอยู่เนาะพี่น้อง เสียงกะยังว่าโมเมนต์จะดีเนาะ เพิ่งออกมากับเดือนสกาวมือแรกของการทำงานหาคลิป
ยังยังไออยู่ดิ
โอ้ย เสียงก็ยังอันนั้นอยู่เด้ค่ะ
อ่าดูแลสุขภาพเฮาปิดหมอกปิดเมียบ
แต่ละคน
อ๋อตัวเลขยังคือมา ถึงใจเดือด
นะคะ สภาพกะบ่ทันละดี ยังแบบ
บน
เมื่อยอยู่นิดนึง
วิ่งสี่นะเอาล่างก็วิ่งสี่ว่ะนี่ เอาถือแท้ๆละงวดนี้เฮา
เป็นยังไงเนาะค่ะ เอา
เก้าสี่วาสนา ตรงกับเลขสี่หกเข้าฝันเลยกลับหัวเลยนะ
แม่นบ่
จัดเลยแล้ว แต่ว่าท่านได้ซื้อไต่น้ำเลยซื้อแต่ลอตเตอรี่
นี่เนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าวิ่งสี่
วิ่งสี่ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
นี่ เนาะ ห่วย
ศูนย์สี่เก้าสี่แล้วก็ห้าเก้าสี่เนาะพี่น้อง
สามตัวหาเก้าสี่เลยว่ะ
อืม
แต่ว่ากับเลขมีหาพร้อมเนี่ยเนาะ เอาหาเก้าสี่ใส่คือปูนี่
เลขมีหาคือจังเมื่อกี้เดือนสกาวก็บอกว่าเห็นเลขหาอยู่ข้างฟ้าเนาะ
เห็นเลขหายเรื่องฟ้าทายมาเมื่อกี้เนี่ยเอา
อืม
สิบหา มันออกตัวใดก็ออกสิบหาล่างแล้ว
แมน
อาจสิออกอีกก็ได้
ห่วยสามแปดยังออกสองรอบเนาะ
เอา เนาะแมนว่ะ ศูนย์สี่ตาศูนย์สี่ปูให้ทั้งหมดทั้งล่างเนี่ย
โอ้สองตัวเนาะค่ะ
เนาะวิเลขบ่หลายตัวหรอก แปดหาก็งามเหมือนกัน นะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งสี่บน ศูนย์สี่เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ล่างก็ วิ่งสี่กับห้า ศูนย์สี่
โอ้ยคือบ่นิ่งแท้บัดนี้
หนึ่งห้า แปดห้าเฮาเมื่อยเด้ นั่งรถนั่งกับเมื่อยเนาะ กล้องก็บ่นิ่ง บ่มีฮอดแรงจับฮอดโทรศัพท์
โผดโพฟังแต่เสียง
<laughs> สภาพ แต่ละท่าน เอาแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม มันอาจสิสะท้อนแสงแหน่แต่ว่า ฟังเดือดสกาวเว้าออกไปนำเนาะ บนวิ่งสี่ ศูนย์สี่ เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ ล่างวิ่งสี่กับห้า ศูนย์สี่ หนึ่งห้า แปดห้า อ้าว ท่านผู้ชม ถูกหวยลำเว้ยไปกับปู่ไชยวาน
อืม
งวดนี้เนาะค่ะเนาะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็เพิ่นขึ้นบ่เฮ้องวดที่แล้วเราบ่ได้มาตามเนาะ ขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ที่เฮาไปลงอยู่
แม่นอยู่บ่แม่นขึ้นหรือบ่ขึ้นบ่บ่ขึ้นเด้
เฮาลงอยู่เฮาลงเนาะ บ่ขึ้น อ้าว
นะคะเนาะ
สำหรับคลิปนี้เนาะ
งวดนี้ปู่เพิ่นก็ขึ้นงวดหนึ่งพฤศจิกาเนาะบ่คือเว้าบ่คือเนาะเนาะบัดนี้เนาะ สิม่มปีใหม่บ่เนาะวาสนานี่เนาะพี่น้อง
โอ้ยสิวางซั่นเด้
หึเสียงซะมาเป็นจั่งซี้บาดนี้ เอาค่ะเดี๋ยวเราจะนั่นไปต่อเนาะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็ขึ้นกระดานให้แล้วของปู่ไชยวาน วิ่งสี่ ตัด สองเม็ดเนาะค่ะศูนย์สี่กับเก้าสี่เลขสามตัวก็
สำหรับคลิปนี้
ห้าเก้าสี่เนาะค่ะ
ก็จะขอ
เลขล่างเพิ่นก็ให้วิ่งสี่กับห้าเนาะ
จบกันไว้คลิปหน้า
โอ้ยสมาสั่นแถบานนี้
ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีและร่ำรวย
เออก็ศูนย์สี่หนึ่งห้าแปดห้าเนาะค่ะพี่น้อง
สุขภาพแข็งแรง ให้ทุกท่านทุกคน
เลขก็บ่หลายตัวก็ลองเอาไปฟัง
วันที่หนึ่งทุกคนเด้อสาธุ
ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่จับจองฟังไว้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชมกลับมาเบิ่งสภาพหน้าวาสนากับเดือนสกาวเนาะเบิ่งแน่พุ่น
ทำงานค่ะทำงาน
อันกล้องเด้นี่พี่น้อง ป้าเสียงแหม ว่าจะทำงานวันแรกเนาะค่ะเนาะก็มาตามปู่ไชยวานเนาะพี่น้อง ปู่เพิ่นก็ขึ้นกระดานให้แล้ว ก็มีศูนย์สี่ เก้าสี่กับห้าเก้าสี่เนาะสามโตเนาะ ก็บ่หลายโตเนาะค่ะแนวทางเพิ่นเนาะ ล่างก็ศูนย์สี่หนึ่งห้ากับเอียงก็ไม่เดือนแปดห้าบ่
อ่า
เนาะ ปูงวดนี้เพิ่นขึ้นให้เนาะค่ะงวดพฤศจิกาเนาะวันที่หนึ่งเนาะพ.ย.เนาะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะไปทำงาน ไปไสแน่ก็มื้อนี้เฮา
มาหาปู่ไชยวานนี่ล่ะ
หาปู่ไชยวานแล้วไปไสอีกวันนี้ออกไสอีกวันนี้
ก็สิไป ปูน หาแปดค่ะ
อ่า
เออ
เฮาก็สิไปปู่หาไปเฮาก็จะไปทาง
บ่ไปหลายปู่ดอก
ไปทางไชยวานเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ อ่า
เฮาก็ติดงานเนาะพี่น้อง
อ่า
ติดงานอยู่บ้าน งานอยู่บ้านงานขาวดำอยู่บ้านก็จะได้ไปร่วมงานเพิ่น ก็เพิ่งออกก็เพิ่งออกบ้านมื้อนี้มื้อแรกตั้งแต่บ่สบายมาตั้งแต่บุญกฐินตั้งแต่บ่สบาย บ่สบายนี่หนักแต่นี่ก็บ่ทันละเซาเบิ่งฟังแต่เสียงพี่น้อง ฟังแต่เสียงยังอืบๆอยู่ โอ้ยหนักแห้งที่เนาะเป็นรอบนี้ คัก
งานอยู่
เป็นตั้งคัก
มันเป็นปอดเท่านั้นหรอมั้งอาจจะปอดเรายังไม่แข็งแรงเพราะว่ามันเป็นไข้หวัด
อืม ว่าเป็นโควิดแม่นบ่ฮะเขาเป็นร่องโควิดหรือเปล่าวะ
มัน เราว่าเราเป็นโควิดแน่นอนนะ
เออเป็นร่องเป็นร่องโควิดหรือเปล่าพี่น้องเป็นจังซี่
แต่ว่า เขาบอกว่าไม่ให้มีเขาว่าไม่ให้เรามีโควิดอยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วน่ะ
แต่ว่าคือเฮาเฮาบ่ได้ไปตรวจเฮาก็คือบ่เป็น
เราแต่เราแต่ แต่ว่า ไม่เคยเป็นโควิด แต่ว่าอาการของโควิดเป็นยังไงก็ยังไม่รู้
แต่ว่านี่คือ
เพราะว่าที่ผ่านมาทุกซีซั่นก็ไม่เคยมีอาการ
อืม มันมันมันคืออาการลองโควิดเนาะนี่ไหมมันคือลองโควิด
ออกให้เห็นเลย อืม แต่เขาว่าบอกว่ามันเป็นไข้หวัดใหญ่
แม่นค่ะ
สายพันธุ์ใหม่ เชื้อมาจากลองโควิด แต่ขนาดถ้าว่าเชื้อมันถ้าติดโควิดจริงๆบางท่านบางคน ก็เห็นเขาเป็นแบบ ไม่ได้ขนาดเราเลยอ่ะแบบ
อืม
ก็ไปไหนมาไหนได้แล้วอาการเขาก็ มันหรือหรือเราคิดเองสันนิษฐานเองเพราะว่า
อาทิตย์แรกนี่หนักหนักคักพี่น้อง
คนที่เห็น คนที่เห็นเขาเป็นน่ะเขาก็อยู่ได้ปกติแต่ว่าถ้าเราเป็นทำไมเราทรุดขนาดนี้ก็ไม่รู้
หนักแห้งอืม ใช่ใช่ อาทิตย์แรกไปไหนไม่ได้เลย
นอนอยู่สามวันนะ
นอนอย่างเดียวนอนอย่างเดียวแล้วเจ็บทั้งตัวเลย
เออ
เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยค่ะ โอ้หนักหนักหนักอืม
เอฟซีท่านไหนที่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าโรคของเราเนี่ยมันเป็นมาจากโควิดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
อืม แต่แต่มีน้ำมูกนะคะแต่มีน้ำมูก
น้ำมูกใสๆออกมาตลอดของสายฟ้านี่ออกใสๆออกไหลออกเองตลอด
เออ แต่มีน้ำมูก อืม
มันสกาวนี่คือแบบถ้าเหงื่อออกปุ๊บ ถ้าเราทำเดินปุ๊บมันจะมันจะไหลแบบเออพอรู้สึกสัมผัสได้ว่าเออมันไหลอันนั้นมันคือมันไหลเลยของสายฟ้านั่นคือ
อืม
หนักมาก ติดกับสายฟ้านี่แหละ คือแบบหนักมากเลยเนาะ
แต่ไม่เหนื่อยแต่ไม่ไอนะแต่ไม่ไอ
แล้วก็เป็นหนักสุดๆแล้ว ใช่
แต่ไม่ไอ
แต่ว่าตอนกลางคืนน่ะ
แต่พอหายแต่พอหายเสร็จเสียงไม่มี
วันนั้นไปวันนั้นไปหนองคายสายฟ้าเป็นหนักมากแล้วไม่นอนทั้งคืน
เนาะ อ่า
แล้วก็คัดจมูก
ใช่ค่ะ
หายใจไม่ออก
อืม
แต่ว่าเดินสกาวก็หลับ แต่ว่าเขาก็นอนไม่ได้ทั้งคืนเขาไม่บ่เป็นตะยูภาษาอีสานบ้านเฮา
ใช่ แต่หนักหนักหนัก
งุนหงิด
พอหายเสร็จไข้หายเสร็จ ยังมาเป็นอาการข้างเคียงเออ
ไอ ของเดนสกาวยังยังไอต่อเนื่องไม่หาย
เสียงก็ยังกลับมาไม่เหมือนเดิมพี่
เออ
เออเสียเสียง
คือแบบร่างกายเราไม่เหมือนเดิมเลย
อืม เสียงยังมีขาดขาดหายหายช่วง ออกเสียงเยอะก็ไม่ได้เจ็บคอ
อืม
ต้องเป็นอาการแบบลองโควิดเลย น่าจะใช่
เคยเป็นโควิดไหม
ไม่เคย
นั่นไง เพราะเราก็ไม่รู้
เออไม่เคย
แค่สันนิษฐานแต่คิดว่า ไม่น่าละเขาเขาไปเข้า ไปเข้าเครื่องพ่นยาพ่นอะไร
ใช่ใช่ใช่
คือหอบเพราะว่ามันหายใจไม่ออก
ใช่
จมูกก็ไม่ได้กลิ่นปากก็รับรสไม่ได้แต่ว่าของเราก็ปากเราก็มีรสชาติเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
บางวันก็ไม่มีกลิ่น บางวันก็มีกลิ่นแต่ว่ารับรสได้อยู่ คือไม่ไม่หายจากการไม่รับรส นี่น่าละเขาออกมาแบบ พวกดารงดาราที่เขาออกมาแล้วเขาติดโควิดจริงๆหนักๆอ่ะเขามีอาการที่แบบต้องพึ่งหมอ
อืม
ถ้าไม่มีหมอเขาคง หนึ่งมันทำลายข้างในเราเนาะ
ถ้าคนอายุเยอะกว่านี้ถ้าร่างกายไม่ไหวนะพี่
แบบหนักเลยเออตาย ตายจริงๆทำไม
โอ้ยจริงๆ
ดาราเขาถึงตายเสียพันนั่นแหละ
ใช่
เพราะแบบนี้แหละ ความแข็งแรงความต้านทานไม่ได้เลยเนาะ
ถ้ายิ่งคน ที่มีโรคประจำตัวนะ ถ้ามาเจอกับอย่างวาสนาอย่างเดือนสกาวนะพี่น้องโอ้ย
โอ้ย เออ ขนาดว่าไม่มีโรคประจำตัวแล้วนะแต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วโอ้ว่าร่างกายเราแข็งแรงมันไม่ใช่ ดูแลสุขภาพกันเด้อเอาใครแน่
ค่ะ ค่ะก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ
เราจะพูดยาวเกินไปแล้ว
เฮาสิยาวไปเรื่อยๆบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เราจะยาวไปแล้ว
เอาค่ะ กลับไปต่อเนาะค่ะสิไปวัดปู่แปดหาเนาะเออปู่หาแปด
จะไปใส่ อ่า ผู้ห้าแปด
ปู่หาแปดเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ